ก่อนจะไปดูคลิปนี้ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องนี้นะครับ สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับเอ่อช่องคิงมั้งไม่รู้แต่ตอนช่วงนี้เราก็เปลี่ยนชื่อช่องกันบ่อยนะครับ ก็ขอโทษกันด้วยละกันนะโอเคเดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นเกม Bedwar ใน Minecraft กันนะครับนะ ตอนนี้ก็คือเป็นแบบโซโล่นะวีก็อยู่ในนี้ด้วยแหละแต่
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล test test ฮัลโหลฮัลโหล
เออรู้ เอ้ยแต่ก่อนอื่นไอ้วีพี่ขอไม่ตีเตียงวีนะเฮ้ยวีสีเหลืองอยู่ข้างบนสีน้ำเงินสีไม่เลยเออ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  แตกไหมไม่แตก รอดยอด
พี่วินขอไปอยู่ด้วย
เฮ้ยอยาไม่มา
ไม่ที่ขอพาไปพักเลือดก่อน จะตายอยู่แล้วเนี่ย
นี่ก็รีบมาอย่าตีเตียงพี่นะอย่าเหลี่ยมนะ เฮ้ยไอแดงมาว่ะถ้าไอแดงมาช่วยฆ่าไอแดงกับพี่นะนี่เราอยู่คนละสีกันแต่เราจะเป็นทีมเดียวกันเฮ้ยสีน้ำเงินสีสีส้มแตกแล้วเนาะมาดูดิว่าจะซูดหรือเปล่า ทำไมต้องไปด้านหลังด้วยอ่ะ เฮ้ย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 น่าน่าน่ากลัว
เฮ้ย เอาเตียงแตกเตียงนี้แตก
เอาเฮ้ยมาอยู่นี่มาอยู่นี่
เฮ้ยน้ำเงินมาน้ำเงินมาน้ำเงินมา
วี ลุมันลุมันลุมัน อักวีฆ่ามันดิ
วี
โอ้ เฮ้ยมันตายแล้วนี่ เออมันตายแล้วเอ้ยมันไม่ตายแต่เตียงมันยังไม่แตกเออ
นี่ขอไปโซโล่ก่อน
อุ้ยอุ้ย เฮ้ย เอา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  what the fuck มาดีมาดีสี ขาวแตงแตกแล้วเนาะ เฮ้ยมาวะแดงมา ไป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 อ้า โอ้เตียงแตกแน่
วัด
อ้าตายอ้าไม่นะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูเกมต่อไปกันเลยนะครับ
อ่าพี่วิน
จะได้อยู่ทีมเดียวกันไหม เออวีนี่โต
เฮ้ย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 
วีเป็นเถื่อนเนี่ยครับมันเขาก็เลยแปลงร่างเป็นอย่างเงี้ย
เฮ้ยเฮ้ย
วีพี่โต ไอ้วี
อู้
เฮ้ยเราอยู่ทีมเดียวกับวีเออเป็นที่โตดีนะ
ชมพู
วีเดี๋ยวเดี๋ยวพี่นกไป
วันนี้ไปตีไปหาอีเมลให้
เออเดี๋ยววีไปหาของนะ วีวีรีบรีบกันเตียงเลย คือคือถ้าเป็นแบบ double เนี่ยเตียงแต่ละคนมันจะอยู่ใกล้กันเฮ้ยสีเหลืองอีกแล้วเหรอ เฮ้ยไอ้ขาวไอ้ขาวมันเอาวี วีเดี๋ยวเดี๋ยวพี่กันเตียงให้แล้วกันเป็นไม้แล้วกันนะ
ไปเป็น defense นะพี่เดี๋ยวนี้ไปเอาไอ เอ่อเอมิเล่มาให้
อืม
เพลงมาอีกแล้ว
ลองตายนะวี
กันด้วยนะ
ไม่ วีจะตายอย่างเดียวก็คือแบบมันยิงลูกไฟมา เฮ้ยเหลืองมาแล้วไอ้เหลืองไปเอาเพชรแล้ว วีไปเอาเพชรมาเดี๋ยวเราต้องไปอัปเกรดวีวี
โอ้ยซ่าเหลือเกิน
วีเอาเพชรมาด้วยนะ
มันมีคนไปเก็บเองว่าเรามาละ
เดี๋ยวพี่จะพยายามกันให้ดีที่สุด เฮ้ยเฮ้ยวี วีอยู่ไหนอะวีเกาะเพชรเหรอเก็บเพชรมา
ตายตายเดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ย
นี่ไปตีเหลืองดีกว่า
ไปเลย เดี๋ยวกันเตียงให้ เราต้องมีอาวุธดีๆก่อน แต่สโตนตรงนี้โคตรอันตรายอะ มา การเฮ้ยวีข้างหลังวี มามามา
มาดิ นุบ
มันจะ
รถมาเดี๋ยวนี้ชัดเลย ชัดเลย
มันจะวิ่งกระโดดลงมาตีเรา
ฟิน
อะไร เข็มมันล่วงลงมาละมันลงมาละ
เอาไงแหละ
เตรียมตัวเตรียมตัวเตรียมตัวปะทะ อยู่ตัวปะทะ พร้อม <laughs> พร้อมไหม
เฮ้ยเดี๋ยว
มันพยายามมันจะมาวางที เอ็น ทีใส่เราหรือเปล่าวี วีเราพี่ว่าเราไปต่อบล็อกสกัดมันไว้ก่อนดีไหม
อืม อืม
เฮ้ยแต่มันยังใช้ดาบไม้อยู่ มามาเราไปหามันเลย วีอยู่ที่วีอยู่ที่ฐานนี่แหละ
มาแล้วเอา
เฮ้ยมันกันอยู่ไปไปไป กันอยู่
ไปนี่กากยัง
มาแล้ว
เอ้ยมันมาพี่ตีตีตี
มันมัน <laughs> ล่วงเรียบร้อยแตก
เออนี่ไปเอาไดมอนด์มาให้นะ
เฮ้ยเรา เออเดินไปไปไปรีบไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ต้องไปทางนี้
ระวังไอ้เหลืองมานะพี่ เดี๋ยวพี่ต้องเฝ้าฐานดีๆละมันเริ่มมาแล้วละ
เอ้า โตเยวนี่กากจัง
มา
นี่เหลืองมันจะมาอีกครั้งหนึ่ง
เหรอ
มันจะไปเขียว
โอเค ได้เลยพี่โต
อย่าเรียกอย่างนั้นดิ
<laughs>
เดี๋ยวตกให้เลย เฮ้ยชมพูมาอ๋อไม่ใช่ ทีตัวเองเนี่ย
ชมพูมาทีมตัวเองด้วย วีรีบไปเก็บรีบไปเก็บมาเก็บยัง
เออ
ได้กี่อัน
เก็บแล้วเก็บแล้วไอ้แลก เน็ตนี่
โอ้ เดี๋ยวเฮ้ยเราไปตีเดะเหลืองกันไหม
เฮ้ยเดี๋ยวนี่เข้าฐานให้
เดี๋ยวพี่ไปปล่อยเหลืองอะ เฮ้ยวีเหลืองมา เหลืองมาเหลืองมา
ไหนไหน
นู่นน่ะ มาแล้ว
อ
มาเดี๋ยวพี่ต่อขึ้นไป
ี กินตั้งเราไปก่อนเดี๋ยวนี้ไปซื้ออันนี้ก่อน
เอ้า เฮ้ยมันยังไม่ตายมันยังอยู่เราอยู่เราอยู่สีมาเจนต้าวีเฮ้ยมันมันพยายามจะวางทีนทีเรา วีต่อขึ้นไปแล้วพี่ไม่มีบล็อกบล็อกหมดแล้ว มันจะวางทีนทีเราแล้ววี
นั่นไงว่าละ
เอามันตาย วีกันกันกันเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่เอา sandstone กันให้อะ ไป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 กันเหลืองก่อนเดี๋ยวมันมาอีกรอบนึงแน่
มันต้องแบบนี้สิ
วางมั่วๆไปกันเหลืองไปกันเหลืองก่อนเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่กันให้เดี๋ยวพี่วางไว้ในกล่องนะพี่วางพวกพวกเพชรพวกทองไว้ในกล่องนะเผื่อจะเอาไปอัปเกรดอะไร
อันนี้ได้อันนี้มา
อะไร
ได้เพชรมาสองอัน
เออวางไว้วางไว้ เดี๋ยวพี่ไปดูก่อนว่าเอาเอ้ยวีวีไปดูไอ้เหลืองมาด้วยนะเพราะว่ามันเพิ่งระเบิดไปมันอาจจะติดใจว่ามันมาละ ยังไม่มาสี่สองสอง diamond วีเดี๋ยวพี่นับให้
นั่นไงมันจะมามันจะมา
เดี๋ยวพี่เอาไอ้นี่ sharpness โป๊ก ดาบ enchant มา
จ้า
ไปเราไปตีเต็มเราไป เดี๋ยวพี่รู้ละ
ตั้งฐานแบบ energy
วีเดี๋ยวพี่ไปตีทีมเหลืองนะ ระหว่างที่มันตีทีมเราแบบมันๆอ่ะเราก็เดี๋ยวพี่ก็จะไปตีละตีด้านหลังมัน
อืม
ไประเบิด วี มันไม่มาใช่ไหมตอนเนี้ย
ยังยัง
โอเคมันมาละมันกำลังมา มันกำลังเหลี่ยมไป สองคนมันไปเลยวี ได้เวลาได้เวลาของเราแล้ว วี เตรียมตัวนะวีไปซื้อไปซื้อไอ้นั่นเลยไอ้น่ะมันมันคืออะไร
เดี๋ยวนี้ไปเก็บเอ็มเอลเราก่อน
ไม่ต้องเก็บ ไปซื้อไอ้นั่นลูกไฟเผื่อ
เฮ้ยเดี๋ยว มามันมา
นั่นไงวีวินว่าเร็ว
เฮ้ยมัน
มันมันจะปล่อย ที เอ็น ที ใส่เราเร็ว
ระวังระวังระวัง เออลืมนี่มีเอเมอรัลอยู่ในมือ
พี่นุ่นมันตกลงไปตาย
เออ
โอ้ย อาตายวีดูฐาน วีมันอยู่ข้างบนหัววีอ่ะ
เออเดี๋ยวนี้จัดการอีกคนนึงก่อน
นี่ไง เอ้า
อืม แตะแล้วแตะตีแตะยัง
ฮะ
ยังยังตีแตะแล้ว
เตียกแล้วมันเตียกแล้ว
ไปแยกย้ายแยกย้ายแยกย้าย
ไม่ต้องแยกย้ายหรอกวีเราต้องเราต้องช่วยกันละโอ้ไม่น่าเลย โอ้วี
อะไร
เดี๋ยวพี่เอาทองไประเบิดไอ้เหลืองแล้วกันนะ เดี๋ยวมันก็มาแล้ววี มันจะมาหาพี่ละ มันยังมาแล้วมาแล้ว อัปเกรดเป็นดาบเหล็กแล้วกันดาบหินมาดิมาดิ
เดี๋ยว
มาดิมาดิ มาดิมาดิมาดิ ร้อยแตก ว้ามาอีกรอบเหรอ มาดิมาดิมาดิ อุ้ย มันกากมากเลยวี เดี๋ยวพี่เกือบตายละ รีบไปเอาบล็อกก่อน
เฮ้ย นี่ทีมอื่นเราเก็บไม่ได้ด้วยเหรอ
มันตีมันอย่างเดียวเลย อุ้ย รีบกินดีกว่า
วาร์ป ไม่เล่น Tower Hill รอหมดเวลาเลย
อ๋อ อุ้ย อ้า โอ้ ตาย โอเค ก็จะเป็นวันนี้สำหรับวันนี้ เสียดายจังเลย เกือบจะชนะอยู่แล้ว โอเคสำหรับขอตัวกันสวัสดีครับ บ๊ายบาย